<coughs> ถ้าย้อนกลับไปเมื่อสมัยผมตอนเป็นเด็กเนี่ยผมเป็นนักเป่ายิงฉุบที่ ฝีมือเฟี้ยวมากครับผม ผมเป็นนักเป่ายิงฉุบที่แบบว่า ตอนเด็กๆเนี่ยผมเป่ายิงฉุบว่าแทบจะไม่แพ้ใครเลยนะจริงๆว่าจะมาเล่นตัวแรปเปอร์เอลล่า เป็นเมียเป็นเมียของไอ้แรปเปอร์ที่ผมได้บ่อยๆ รอบนี้จะมาเล่นตัวเมียมันเหมือนว่า skill อีดอกนี่จะเหมือนเฟดป่ะจะไม่ผิด เออนี่ไปหกห้าเซตไปยิงฉุบนี่นี่ผมโคตรเก่งอะตัวนี้เป็นตัวที่เก่งนะครับเก่งจริงๆนะครับเพราะผมเป็นเซียนเป่งฉุบด้วย ช่วงประมาณช่วงประมาณมสองมสามนี่ไม่มีใครสามารถชนะผมการปล่อยฉุบได้เลยนะอันนี้เรื่องจริงไงเรื่องจริงนะเรื่องจริงนะผมปล่อยฉุบเก่งมาก เก่งขนาดพ่อมึงตายเลย โอเคไหนดีเรา โอ้ไปหมดไปไปหมดไปไปหมดไปเฮียเห็นแล้วเห็นแล้วกูลำลกหูลกตาชิบหายพวกเฮียเนี่ย เฮ้ย ของไม่พอเปล่าวะ เฮ้ยไม่มัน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 จะไม่พอวะเนี่ย เฮ้ยจริงปะเนี่ย โอ้ยช่างแม่งเล่นเวลสิบก็พอเฮียไปเออเล่นเวลสิบพอกี่เปอร์เซ็นต์เวลสิบดูก่อน ไอ้เฮียเอ้ยผมผมคิดว่าผมจะมีไอ้ไอ้นี่พอดิ เฮ้ยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เยอะอยู่เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เยอะอยู่ เมื่อตก อะไรเมื่อตกแลนด์มาร์คตัวเองโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดึงฝ่ายทั้งหมดทั้งแถวโอเคแล้วก็รับฝ่ายเมืองแพงโอเค แล้ว จี้กูล่ะ ถ้าจำไม่ผิด ถ้าจำไม่ผิดไออีดอกนี่มันเป็นโนยุคนี้ต้องต้องเล่นหมวกไอเฮียนี่ครับยุคนี้เออหมวกไลแมนว่ะ โอ้หมวกไอเฮียนี่เถอะ อือหือ แล้วมึงอย่ามาแนะนำกูไอสัตว์เอ้ย โอเคเฮ้ย เออ ถ้าตามหลักของอีดอกนี่คือสายอะไรสายวิกใช่ไหม เป่ายิงฉุบอะเป่ายิงฉุบป้ายสีใช่ไหมเหมือนเฟดอะ เสมอเสมอไม่เสมอไม่จ่ายเสมอนี่คือบิดเว้ยเสมอนี่คือบิดบิดเงินไม่จ่ายส่วนแพ้นี่เราจ่ายใช่ไหมชนะนี่คือป้ายสีโอเค ดังนั้นเราจะเล่นสายวิก ซึ่งกูรำคาญพระสุทนชิบหายเลยนี่ นี่โอเคพระสุทนมันเยอะชิบหายเกินเซิร์ฟ ส่วนหลุมดำเราจำเป็นว่าหลุมดำเราเราต้องสร้างหลุมดำไหม ไม่ต้องสร้างปะนี่ดอกนี่มัน สายเป่ายิงฉุบอยู่แล้วอะ ควรเล่นที่เป็น combo ดีอะ อะไรสร้างต้องสร้างสามผมผมว่าไม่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 ต้องสร้างสามหรอกมั้งเกมส้นตีนเนี่ย เล่นตัวเนี้ย เลดมอนไม่เอาเลดมอนไม่ work ว่ะ เด้งไม่ work เอ้ยมันดูดนี่ว่ะเอ้ยมันดูดมันดูดตอนสร้างปะ เมื่อตกหรือสร้างอ๋อมันเด้งได้เด้งได้เด้งได้เว้ยงั้นเอานี่เชี่ยนี่ไป เออโอเค ถ้าเหมือนเรามันเราจัดหยิบดูไปยาอ่อนจังวะ โอเค หลุมดำมา ใส่หลุมดำดีป่าวะเอาเชิญดีกว่าว่าเชิญนี่อะไรอะเมื่อตกแลนด์มาร์ค เฮ้ยผมว่าเอาเชิญดีกว่าเอาเชิญไปเชิญไป หอยไปเนี่ยไอสัตว์ ป้องกันทันทาสีเราเราไปเล่นเดี่ยวสีแล้วไม่ต้องกลัวหรอก นี่แล้วก็ใส่หลุมดำไททันไป ถุงมือไททันไป โอเค นี่ ทำเวลสิบด้วยกูอะ โอเคสวยสวยเล่นแต่รถไฟนะรถไฟผมเก่งสุดแล้วรถไฟอะ ใครอยากเจอผมก็มาเล่นแต่รถไฟเอาเดี๋ยวสี่อะเจอผมอยู่แล้วมิเซอร์ฮะชื่อเทียเนี่ย ตั้งมาไม่รู้กี่ปีละ เฮ้ยมาแล้วเจอโหเจอห้องโคตรเร็วเลยวิกตอรี่ด้วยเอ้ยเราเล่นสายล้มไม่ให้เหรอไอตอนแรกมันมันมันตัววิกมันตัวล้มเหรอวะ
มาดูกัน
โอ้โหเจอตัวมาดิสัตว์โอ้โหเจอลูลูเบลด้วย มามามาสัตว์เจอตัวกู
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
โอ้คนสองว่ะคนสองว่ะ มึงรีบเล่นนะโอ้โหมึงโดนกูนะ มีหมีด้วยว่ะเฮ้ยหมีเอ้ยมันไม่ไม่เอาหมวกมา โดนกู
สิบสอง
ยี่ยี่หย่อนทำลายเมืองจำไม่ผิดใช่ปะ ทำโอ้นี่ไงทำลายเมืองโอ้กูเบื่อว่ะโอ้ตัดนางฟ้าร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ปะเนี่ยไม่ใช่ป้องกันบังคับย้าย เมอร์คิวรี่อ่ะ นี่มี มึงหมวกปะเนี่ยเออหมวกเว้ย สังสามหลังย้ายตำแหน่งที่ยืนโอเค นี่คือที่อะไรมึงเติมมาใช่ไหมเนี่ยสเก็ตเป็นยัสกอยเนี่ย เพิ่มโอกาสที่แปดโอ้โหมึงก็ทอยไม่จบไม่สิ้นสักทีเฮียให้มันเร็วเหอะ มึงจะเอาชนะโอ้โหมึงเอาชนะเลยไหมล่ะ โอ้โหไม่มีที่จะทอยแล้วไอ้สัตว์ นี่เป็นไงเล่าเป็นไงเป็นไงเว้ยเอ้ยอย่า สวยสวย เฮ้ยหมันไส้ว่ะเออ คานก่อนเลยลูก เด้ง แบบนี้กูว่าโดนดิสัตว์ แบบนี้กูว่าโดนดี อ่าแล้วเมอร์คิวรี่สู้ช่วยกูด้วย เอาแล้วมึงจะติดคุกทำเหี้ยล่ะอุ้ยออกเกาะโอ้โหมึงสภาพมึงออกเกาะได้เหรอวะ กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยเจ็ดสิบห้าจะได้สัตว์ เราอ่ะอย่างงี้ทำลาย double ทำลายเป็นไงดับทำลายสองอันนะอันเดียวอันเดียวไม่อยู่อะเดี๋ยวนี้อันเดียวไม่อยู่แล้วต้องมี double ไงโอ้ทำลายเมืองครับตอนนี้ เรียบร้อยโหออกคันควันครับผมจังหวะนี้ แหมถือออกอย่างรวดเร็วเลยทีเดียวเชียว แล้วจังหวะนี้เขาสร้างบางหลุมดำไว้ที่ไหนสร้างหลุมดำไว้ที่ลาร์กดูเบลครับผมคาดว่าน่าจะทอยลงที่ใต้ตีนกูหรือเปล่าเมืองนี้เขาที่เขาเล็งไว้นะครับตัวนี้คือชื่ออะไรเนี่ย ลูน่า แล้วลูน่าคิดว่าน่าจะลงเมืองสีเหลืองเมืองคือเมืองกูครับผมแล้วเน็ตหายไปเน็ต ping เรียบร้อยเอาแล้วครับเน็ต ping จังหวะนี้ ปึ๊บสามครับผมรอดตัวไป แล้วลูลูเบลจะเบิ้ล สักทีเถอะอีสัตว์เออ ไปไหนก็ได้แต่มึงเออจะบุงจะบินเฮียก็ได้ อ่าอ๋อโอ้โหมันรถไฟเสียเวลาอีกแล้ว
ออกแล้ว
ให้เสียเวลาทำไมเรา
สิ่งกีดขวางแล้วไปที่สถานีรถไฟ
ตุ้ม รอโอ้โหเขาเก่งครับ หนึ่งศูนย์เข้าไปแล้วจังหวะนี้ว้าวไปเลยทีเดียวเชียวโอ้โหสองศูนย์ครับจังหวะนี้โอ้โหอย่างต่อเนื่องครับผมลูน่าตอนนี้แข่งเก่งครับเล่นค่อนข้างเก่งเลยทีเดียวเชียวโอ้โหแต่ตกมาตายครั้งที่สามครับผมเสือกโง่นะครับผม โอเคผมดักดูเบลก็ เรียบร้อยมาแล้วครับผมเขาน่าจะมาแล้วหรือเปล่าเขาดักดูเบลตัวนี้ เบิ้ลโอ้โหเขาไม่เขาจะเบิ้ลสองทันควันเลยหรือเปล่าหมวกเอ้ยมันไม่มีหมวกนะจะไม่ผิดอู้ถอยเบิ้ลสองอะนะกูรู้ไอ้ควาย อ้าวกูเบิ้ลสองได้กูโดนนะเออโดนกู
สอง
เฮ้ย นี่ผมบอกแล้วผมเชียร์ไปฉุบใช่ป่ะตอนแรกคือมันมันจะออกค้อนก่อนเว้ยแล้วออกกระดาษ ดูครับผมดู เป็นไงครับผมบอกแล้วผมผมเซียนไปยิงฉุบไงก็ ซื้อต่อทาสีดีครับ ก็บอกแล้วครับผมแบบ
ยึดพื้นที่สามารถสร้างแลนด์มาร์คทางได้แล้ว
เออ เขตเอาเรื่องสัตว์ ต่อไปมึงโดนมึงโดนต่อต่อต่อไปเลย
ฉันแล้ว
ทอยออกห้ามเนี่ย เออได้อยู่โอ้โดนสี่ว่ะ
สี่
เฮ้ยอย่าอย่าฆ่าอีเนี่ย ต้องแจกไก่ทุกคนเออสาวแบบหมวกไม่เด้งด้วย เด้ง ก็หกสิบเข้าไปแล้วจังหวะนี้แล้ว อู้จะเบิ้ลจะเบิ้ลสองนะอีดอกรู้นะ แล้วลูน่าตัวนี้เหมือนจะอะไรหรือเปล่าเห็นอะไรหรือเปล่าลูน่าตัวนี้ นี่เก้าเมืองกูอีสัตว์เลยไม่จ่ายตังค์กูเลยมั้ยโอ้โหบิดกูหรือเปล่าหลังฟ้าแตกนะ โอ้ยจ่ายเว้ยโอ้สามถูกจังกับเมืองกูทำไมทำไมเมืองกูถูกจังอะ
ยึดไปแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
เออ เฮ้ยเราเราเราที่หนึ่งอยู่อ่ะมาโดนการเรียกสึบตับแน่สัก เฮ้ยกับดักสปริงว่ะ คิดว่าน่าจะอยู่ที่ไหนเอ่ยเรากับเราหรือเปล่าคงไม่หรอกมั้งเรามันกากเห็นอย่างเงี้ยตัวเราอะ เฮ้ยสวยมันไม่มันมันกลัวลูน่าอยู่อะมันมันมันไม่ได้กลัวเรา <laughs> ได้รู้ว่า มึงคิดผิดแล้ว เฮ้ยมึงมึงจะจบเกาะเหรอ มึงจบวิกปะเนี่ยอ๋อไม่จบไม่จบ ชิ ชิวาจิโดนแน่วันนี้อุ้ยมันเอาอะไรอะนี่คืออะไรอะ
ฉันแล้ว
โอเคงั้นเราจะ เบิ้ลสี่ท่านผู้ชม <laughs> เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่อุ้ยมันขโมยเงินกูโอ้ดีที่หนึ่งเอ้าโดนดิ
ปลายทางได้แล้ว
ไม่ใช่ว่าโอ้ยไม่โดนเอ้ากดผิดนึกว่ามันโดน โธ่อีสัตว์ เฮ้ยมันจะเบิ้ลสิบอีสัตว์รู้น่ะโอ้ยเฮ้ยกูคิดว่าโดนนะน่ะ
จะออกแล้ว
เสียดายสัตว์เลย จะบินไปไหนสัตว์ ชิวาจิหรือเปล่าเออ โอ้แพงเอามีหมีอีกเทียบมึงของดีของไอเทม อย่าเทียบเกาะหลบหลบหลบเกาะว่ะ
ที่แล้ว
ตัดฟ้า สี่สิบ ยกเลิก skill เฮ้ยมีงี้ด้วยเหรอ
สิบสอง
ยกเลิก skill ฝ่ายตรงของฝ่ายตรงข้ามเฮ้ยมันคือออฟเฮียอะไรเนี่ย
สี่
เฮ้ยกูโอ้ทำลายเมืองโอ้ไม่เมืองกูโอเคเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมีดูดปะเนี่ย
สร้างแลนด์
เฮ้ยรอดอยู่รอดอยู่รอดอยู่ อ้าว
รถไฟกำลังจะออกแล้ว
ถ้าเรามึงเนี่ย อ้าว อาการเดียวกันเลยอะอาการเดียวกันเลยปะเนี่ย โอ้โหเฮียมึงโคตรแพงเลยว่ะเฮ้ยเอ้ยตกไปนี่กูตายชัวร์ เฮ้ยทำไมมึงมีเกาะเมอร์คิวรี่เดี๋ยวมึงโกงมะเนี่ย มีเกาะได้ไงสัตว์ อ๋อเนี่ยชาร์โล โอ้เสดยมึงทำไมต้องเล่นมีเกาะด้วยวะเฮีย โกงไปเป้า เอาดิโอ้ช้าเหลือเกิน พี่ดาร์คลูเบลโอ้โห ฝ่ายจะทอยพี่ เฮ้ย กูเปล่าวะใช่กูเปล่าเอ้ากูนี่เอ้ากูนี่หว่า เฮ้ย แปดหกเจ็ดแปดหกเจ็ดเอ้ยมันน่าจะกดคู่ <laughs> เฮ้ยเราไปฉุบได้ โอ้โหโคตรแพงเลยสัตว์ไปฉุบ ไปฉุบเอ้าไม่ฉุบเหรอ
ไม่นะ
ไม่เป่าเหรอคือถ้าถ้าเราโดนนี่เราไม่โดนเป่าเหรอไม่ได้เป่าเหรอ โอ้คือเราต้องตกตกเองเดียวๆเลยเหรอโอ้เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วโห เฮ้ยมึงกะฆ่ากูให้ตายจริงเนี่ยจะเอากันให้ตายไม่ให้เกิดกันเลยหรือไงพ่อมึงตายสัตว์เอ้ยอย่า ขอร้องกูขอร้องกูขอร้องโอ้ยโดนจริงเรียบร้อยตายเราเจอกัน
ไม่นะดวงไม่ดี
ว้าดวงไม่ดีเฮียอะไรแต่เห็นอยู่ว่ามึงเล่นกูอย่างงี้ เอาใหม่เอาใหม่ ไม่ผมผมว่าเดี๋ยวสี่ไม่ไหวอะขอขอไปสัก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  สัก สัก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 เดียวหนึ่ง <laughs> สักเดียวหนึ่ง สักเดียวหนึ่งอะ ตัวเรามัน อ่อนเกินเหรอวะ โอ้ยเรา ดูใครไม่เข้าเลยอะ
มาดูกัน
โอ้มาดูแก้แค้นแน่สัตว์ลูน่าเหมือนกัน ป้องกันบังคับย้ายเหรอมีเหรอไม่มีเหรอเออไม่มีการบังคับย้ายโอ้ไม่มีเว้ยไม่มีเว้ย เฮ้ยมีแปนไฮเทคด้วยเหรอไอ้เหี้ยนี่กวนตีนยังวะ มันเป็นไฮเทคด้วยว่ะ
ดับเบิลสิบสอง
เด้งของเราแม่งออกเด้งออกคันคอนท่านผู้ชมดูได้อีตัวเนี่ยเห็นนะ <laughs> เป็นไงล่ะโอ้โหเก่งมากสุดไปเลย
แลนด์มาร์ค
โอ้ดูโอ้ยดูดูน่ากลัวน่ากลัวสัตว์เลย คิดว่าเฟี้ยวเหรอไอ้สัตว์
หก
มา โอ้โหอย่างกับร้อยเปอร์เซ็นต์ แหม
สร้างแลนด์มาร์ค
บินโอ้โหบินด้วย โชว์ไปลูกอย่าเสียหน้าเขาเออ
สิบ
โอ้ไม่ออกโอเคเข้าใจได้ โชว์ไปว่าเรามีของดีเหมือนกันเออ
สิบสอง
โชว์โชว์ต้องออกนะเว้ยรอบเนี้ย เออสวย
สามารถสร้างสถานีต้น
เออแล้วอย่างนั้นเอาป้องกันออกกี่เปอร์เซ็นต์นี่สัตว์ โอ้ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ออก <laughs> โอเค มาอีกทีขออีกทีขออีกที
สาม
อ๋อไม่ออกอ่าเรียบร้อยเมืองกูโดนดิ เฮ้ย เฮ้ยเชี่ยนี่มันจะลากกู เชี่ยนี่
แลนด์มาร์ค รถไฟกำลังจะออกแล้ว
โอ้แมปเชี่ยอะไรเนี่ยลองกดตีนร้องให้หาภาพงานนี้นี่ นี่ไงเอาเอานี่ไปอะไรวะ แล้วกลมๆ เชี่ยนี่ กดตีนวะ
ใช้การ์ดป้องกัน
โอ้โหตัดนางฟ้าอีก โอ้ นี่สัตว์เลย ไม่ไหวแล้วมึงกดส้นตีนนะวะไปก่อนเอ้ยไอ้เหี้ย มึง ไอ้เจอ ถ้าเกมเป็นหัวเก่าในสัตว์มันโดนไปแล้วไอ้เหี้ยกูเอาแคลรี่ตบมึงไอ้สัตว์โอ้ดูดิมันแบบเป็นห้องอย่างเงี้ยไม่มันเลยกูแก้แค้นไม่ได้เกมมึงเอาห้องกลับเดี๋ยวนี้เลยไอ้สัตว์ ตัวกะโหลกไอ้เหี้ย แรปเปอร์ปีกับผัวไปไอ้เหี้ยตัวกะโหลกไอ้สัตว์